สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ครอบครัว โฟร์ ไลฟ์ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีที่คุณได้เลือกธุรกิจ โฟร์ ไลฟ์ เป็นพาหนะสู่เป้าหมายของคุณนะครับ ผมขอรับรองว่าคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลาและถูกทีมแล้วครับ ขอเพียงคุณทำตามคำแนะนำของทีม และหมั่นเข้ามาร่วมกิจกรรม และพัฒนาทักษะใหม่ๆร่วมกับทีม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่สำนักงานใหญ่ กิจกรรมภาคสนามหรือออนไลน์ ผมรับรองว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการจาก โฟร์ ไลฟ์ แน่นอนครับ คลิปวิดีโอนี้เตรียมขึ้นเพื่อแนะนำหุ้นส่วนรายใหม่ ในการเชื่อมต่อกับเครื่องมือออนไลน์ที่บริษัทและทีมงานจัดเตรียมไว้สนับสนุนธุรกิจของคุณ ได้แก่ศูนย์ธุรกิจ โฟร์ ไลฟ์ บริการสั่งสินค้าทางโทรศัพท์ และห้องเรียนออนไลน์ของทีม เอาละครับ ผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ส่วนแรกคือการลงทะเบียนเข้าสู่ศูนย์ธุรกิจออนไลน์ โฟร์ ไลฟ์ นะครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือรหัสสมาชิกที่ระบุไว้ในบัตรสมาชิกที่ส่งไปพร้อมเอกสารชุดสมัครของคุณนั่นแหละครับ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของคุณ จากนั้นก็เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วไปที่หน้า ไทยแลนด์ ดอท โฟร์ ไลฟ์ ดอท คอม ตามที่เขียนไว้หน้าจอนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็ให้คลิกที่เชื่อมต่อที่แถบเมนูคำสั่งด้านบนทางซ้าย เมื่อคลิกแล้วเราจะเข้ามาที่หน้าลงทะเบียน และที่หน้าลงทะเบียนนี้ก็ให้กรอกรหัสผู้จำหน่ายเจ็ดหลักลงไปในช่องบน และก็เลขสี่ตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนที่ช่องล่างตามลูกศร แล้วก็กดยื่นตรงนี้ครับ จากนี้ไปเราก็จะเข้าไปที่หน้าใหม่นะครับ ให้คุณเปลี่ยนรหัสใหม่ ซึ่งผมจะแนะนำให้เปลี่ยนรหัสที่คุณจำได้ง่ายๆนะครับ คราวนี้เรามาลองดูของจริงกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนี่ อันนี้หน้าจริงนะครับ ผมใช้รหัสของผม เมื่อเอ่อคลิกเข้าไปนะครับ ใส่รหัสเข้าไปแล้ว เราจะเข้ามาที่หน้าศูนย์ธุรกิจ จะเห็นว่าทางแถบ แถบด้านซ้ายนี่จะมีแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของรายงานนะครับ เราจะเข้าไปดูรายงานตามตำแหน่งเป้าหมาย รายงานสายงาน รายงานโบนัสต่างๆ เพื่อดูว่าเรามีรายได้เท่าไหร่นะครับ ในแต่ละรอบแต่ละรอบ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หลังจากคุณทำธุรกิจไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็จะเข้ามาแนะนำในการใช้งานโดยละเอียดอีกครั้ง สามารถซึ่งซึ่งตรงนี้เราสามารถตรวจสอบความเคลื่อนไหวต่างๆของทั้งตัวเองและของทีมได้นะครับ ใช้ใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการวางแผนแล้วก็พัฒนาแผนธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับ คราวนี้เรื่องต่อไปครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การสั่งซื้อสินค้าโดยตรงจาก บริษัท โฟร์ ไลฟ์ นี่คือหนึ่งในบริการที่แสนสะดวกที่ โฟร์ ไลฟ์ เตรียมไว้ให้หุ้นส่วนอย่างพวกเรานี่แหละครับ รายละเอียดของราคาสินค้าและสินค้าชุดราคาพิเศษได้บรรจุไว้ในชุดเอกสารที่ส่งไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าหากไม่มีก็สามารถสอบถามจากเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าที่ เต็มใจบริการเสมอได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่จะสั่งสินค้าก็คือ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง แปด แปด เก้า แปด กดหนึ่งไปที่ฝ่ายบริการลูกค้านะครับ จากนั้น เราก็แจ้งรหัสสมาชิกและรายการที่ต้องสั่งซื้อได้เลย นะครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้จากเจ้าหน้าที่ ซึ่งในการสั่งซื้อสินค้าเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถชำระค่าสินค้าได้ด้วยบัตรเครดิตวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ด ด้วยความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับ ผมกล้ารับรองในความปลอดภัย หรือว่าถ้าคุณเป็นกังวลก็อาจจะเลือกชำระด้วยการโอนเงินเข้าบัญชี โฟร์ ไลฟ์ ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเพลินจิต บัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง สอง แปด ตามที่แสดงไว้บนหน้าจอ จากนั้นก็โทรแจ้งยืนยันการชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นเมื่อเสร็จการสั่งซื้อสินค้าก็เพียงรอรับของอยู่ที่บ้านนะครับ หรือที่สถานที่ส่งสินค้าที่คุณระบุไว้ในการสั่งซื้อ โดยส่วนใหญ่ในสินค้าจะส่งถึงคุณภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ คราวนี้ก็มาถึงห้องเรียนออนไลน์ที่จัดทำไว้อำนวยความสะดวกให้คุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเริ่มต้นธุรกิจกัน ศูนย์การเรียนรู้ออนไลน์นี่ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟร์ไลฟ์ แดชสกูล ดอท คอม นะครับ ห้องเรียนนี้ต้องสมัครสมาชิกเพื่อขอรหัสผ่าน และเราขอสงวนสิทธิ์เฉพาะทีมเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ในห้องนี้เนี่ยเนื่องจากข้อมูลและเทคนิคต่างๆเนี่ยเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่พัฒนาขึ้นมาเฉพาะทีม และก็อาจจะไม่เหมาะสมหรือสอดคล้องกับวัฒนธรรมการทำงานและแนวทางการเรียนรู้ของทีมอื่นๆ แต่ก็ไม่กังวลครับ ไม่ต้องกังวลเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ทีมใด แต่ละทีมก็มีเทคนิคที่ผู้นำได้จัดเตรียมไว้เพื่อสนับสนุนคุณอยู่แล้วครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บ โฟร์ ไลฟ์ School แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่นั่น เราเข้าไปที่หน้าเว็บ โฟร์ ไลฟ์ School แล้วหน้านี้นะครับ ก็ เข้าไปลงทะเบียนใช้งานได้โดยคลิกที่ลงทะเบียน นะฮะ จะเห็นว่านี่มีปุ่มลงทะเบียนข้างล่าง คลิกที่ลงทะเบียนเลย เสร็จแล้วเว็บก็จะพาไปที่หน้าลงทะเบียน นะครับ ในหน้าลงทะเบียนนี้ให้กรอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่ ที่จำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มี ดาวสีแดงอยู่นี่นะครับ ให้กรอกไว้เพราะว่า เราจะใช้ตรวจสอบตัวตนของคุณว่าเป็นเป็นสมาชิกในสายงานเราจริงๆ เพื่อที่จะได้อนุมัติให้เข้าใช้งานได้ นะครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งเพื่อให้ ระบบตรวจสอบ ความถูกต้องแล้วก็ความเชื่อมโยง ของคุณกับสายงานของเรานะครับ กรอกข้อมูลทุกอย่างเข้าไปเมื่อได้รับอนุมัติแล้วเราก็พร้อมเริ่มได้เลยครับ นี่ผมใส่ใส่รหัสผมไว้แล้วผมจะคลิกเข้าไปให้ดู นะครับกลับมาที่หน้าแรกใหม่กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ให้ไว้ในช่องที่ระบุ นะครับนี่เราคลิกไปที่ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมแล้วก็กลับมาก็กรอก ชื่อและรหัสผ่านที่ตั้งไว้แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาที่หน้าเว็บแล้วตอนนี้นะครับเราอาจจะเข้าไปดูที่ toolbar แถบแถบเมนูข้างบนนะครับแถบเครื่องมือข้างบน มีทั้งที่เป็นข่าวสารมีดาวน์โหลดนะครับมี มีเอกสารต่างๆให้ดาวน์โหลดซึ่งบางครั้งท่านอาจจะ ต้องการนำไปใช้ ในที่ต่างๆนี่นะครับมีเอกสารให้ดาวน์โหลดมีข่าวสารมีรูปภาพมีบทความอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยในขณะที่ผมทำวิดีโอแนะนำชุดนี้นะครับ เราเพิ่งติดตั้งเครื่องมือต่างๆในห้องเรียนซึ่งอาจจะดูว่างๆแต่ผมรับปากว่าจะเติมทุกส่วนให้เต็มพร้อมรองรับการใช้งานและความต้องการของทุกท่านภายในเดือนมีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้แน่นอนครับ นะครับการที่คุณลงทะเบียนเป็นสมาชิกโรงเรียน โฟร์ ไลฟ์ นี้ท่านยังอยู่ในรายชื่อจดหมายเวียนรายเดือนที่เราจะส่งถึง เพื่อแจ้งรายละเอียดกิจกรรมและข่าวสารใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์ขอให้สนุกกับธุรกิจ โฟร์ ไลฟ์ แล้วก็หากมี ข้อสงสัยประการใดนะครับก็ให้ส่งข้อความถามเข้ามาได้ หรือสอบถามผ่านผู้แนะนำของคุณได้ครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านสวัสดีครับ